เสื้อลูกไม้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบาย เสื้อลูกไม้แบบนี้เนี่ยจะต้องซื้อผ้าอย่างน้อย สองเมตรครึ่งนะคะ ซึ่งปกติเราจะใช้ สองเมตร แต่อย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ สองเมตรครึ่ง เพราะว่า ระบายตัวเนี้ยค่ะ เขาจะอ้อมหน้าอ้อมหลัง ข้างหลังก็จะมีอย่างนี้นะคะ ถ้าเราซื้อ สองเมตรเนี่ยจะไม่พอนะคะ เพราะว่าเราต้องทำชายเสื้อด้วยนะคะ ทีนี้พอเรา ทำตัวเสื้อแล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่เข้าข้างนะคะ มาขึ้นหุ่นไว้ก่อน เราจะมาวางแนวเนี้ยค่ะ ลูกไม้อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นดอกๆเป็นตุ่มไง พี่หงก็เลยไม่ใช้วิธีรูดนะคะ ถ้าใช้วิธีรูดเนี่ย เวลาเจอช่วงจังหวะดอกเนี่ยเขาจะ เขาจะแข็งขึ้นมา พี่หงจะใช้วิธีพับ นะคะ เป็นระยะระยะค่ะ ผ้าอันเนี้ยล้อมเนี่ยค่ะ สองเมตรครึ่งเลย เราก็ตัดกว้าง ตามความยาวสุดที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาไล่ ตรงข้างหน้าเนี่ยจะสั้นกว่าข้างหลัง ตอนแรกเขาก็จะยาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราค่อยมาเจียนออกนะคะ เจียนออกแล้วก็แต่งใหม่ จับเป็น จับให้เขาเป็นจิบจิบจิบอย่างเงี้ยนะคะ แต่งขึ้นหุ่นค่ะ ใช้วิธีรูดไม่ได้ ถ้าเป็นผ้าพื้นเรียบๆ ผ้าบูงาเรียบๆ ไม่มีลายเนี่ย เราก็รูดได้เลย จะเข้าง่ายกว่า จะทำง่ายกว่า แล้วก็นำดอกมาแปะ แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นดอกเนี่ยค่ะ ดอกเขาจะแข็งอย่างเงี้ย ถ้าเจอจังหวะรูดเนี่ย เขาก็จะกระดกขึ้นมา จะไม่สวยนะคะ พี่หงก็จะใช้วิธีพอเจอจังหวะดอก พี่หงจะใช้วิธีพับ นะคะ ตรงไหนไม่มีดอกเราก็ยกเป็นจีบขึ้นมา อย่างนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับ ลูกไม้แต่ละแบบนะคะ ทำไม่เหมือนกันนะคะ วิธีการรูดวิธีการจับจีบนะคะ อันนี้เราต้องการให้แขนยาวคุม นะคะ เราก็ดูแนว ดูความยาวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดูความยาวของเขานะคะ ให้ระดับเนี่ยค่ะ เขาเท่ากัน อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเจียนข้างบนออก ดูข้างล่างก่อนนะคะ เราก็มาจับจับแล้วเราค่อยเจียนข้างบนออก นี่เดี๋ยวพี่หงต้องเจียนออกอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยนำ ไปเดินกด เดินกดรอยเลยค่ะ เดินกดติดแล้วค่อยนำดอก ตัดเป็นช่อๆมาวางติดอีกทีหนึ่ง อันนี้ตั้งใจให้ข้างหลังย้อยนะคะ เห็นข้างหลังไหมคะ ข้างหลังจะย้อย จะดูสวย อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็ต้องติดซิปให้เรียบร้อยค่ะ ซิปนี่ก็จะ ติดให้ยาวมาอย่างนี้ แล้วเราค่อยห่อ ห่อก้นซิปนะคะ เดี๋ยวเราติดกระดุมกิ๊บ แล้วก็ ไปแปะไว้ข้างในอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เรียกว่าติดซิป หัวขึ้น คือหัวซิปเนี่ยขึ้น รูดขึ้นนะคะ อย่างเงี้ยเวลาใส่เนี่ย ทรงผมเขาจะไม่เสียทรง เพราะว่าต้องรูดยาวลงมา เวลาใส่นะคะ ถ้าเราทำซิปสั้นอย่างเงี้ย เขาจะใส่ไม่ได้นะคะ ต้องทำยาวอย่างนี้ เขาถึงจะผ่านสะโพกได้นะคะ อันนี้ทำไมถึงทำซิปยาว เพราะว่าเหตุผลเนี่ยคือตรงเนี้ยต้องให้ความยาวพ้นสะโพกนะคะ เพราะว่าจะใส่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นำขาสวมอะค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมา เพราะว่าถ้าเขาทำทรงผมแล้วเนี่ย เขาไม่สามารถจะสวมจากข้างบนลงมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ รอบอย่างเงี้ย ตรงนี้เขาก็จะเฉียงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่เราจะนั่งจะจับเลยนะคะ ว่าจะให้เขาสั้นยาวขนาดไหน จะให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ อย่าลืมนะคะ ชิ้นเนี้ย สองเมตรครึ่งเลยค่ะ ตัดยาวแล้วก็อีกซีกหนึ่งค่อยทำชายเสื้อ แต่ถ้าเจอคนที่รูปร่างใหญ่กว่านี้ก็ สองเมตรครึ่งก็อาจจะไม่พอนะคะ เพราะคนนี้เนี่ย เอวยี่สิบเก้า ใช้ สองเมตรครึ่ง ก็คิดดูแล้วกันนะคะ คือขึ้นอยู่กับลำตัวนำส่วนเนี้ย ส่วนที่เราจะระบายเนี่ยหน้าหลังนะคะ มาคูณ คูณสองหรือคูณสามนะคะ ถ้าผ้านิ่มแล้วก็คูณสาม ถ้าผ้าอ่อนเราก็ ถ้าผ้าแข็งเราก็คูณสอง คือขึ้นอยู่กับเนื้อลูกไม้ด้วยนะคะ ว่าจะให้มากน้อยขนาดไหน เนี่ยสองเมตรครึ่งเนี่ย พอรูดมาแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้เอง ถ้าน้อยกว่านี้ก็จะไม่สวย พวงเขาก็จะไม่สวยนะคะ ถ้าสองเมตรเนี่ยไม่สวยละ เพราะว่าพวงเขาจะตึง อย่างเงี้ยเวลายกแขนก็จะไม่ตึงนะคะ ก็กางแขนได้